ขยับ ยกมือขึ้น
อะไรวะ
สูงอีก สุดแขน
แม่ครับไฟไหม้ครับแม่ไฟไหม้
ไฟไหม้ไหนลูก
ไฟไหม้
ไฟไหม้ไหนเนี่ย
แม่ครับไฟไหม้
ไฟไหม้ไหนอะ
ที่ไม้ขีดครับ
ไอ้เปียก
ต้องเป็นห่วงเป็นใยในคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
ใหม่ Pepsi Electric Zero Sugar กลิ่น citrus เปิด moment ซ่า รีบล่าก่อนหยดสุดท้าย
เมื่อเริ่มมี3อาการ ระคายคอ เสมหะข้นเหนียว ไอแบบมีเสมหะ อม Strepsil Chesty Cough มีแอมบร็อกซอล 15 มิลลิกรัม บรรเทาอาการไอแบบมีเสมหะ มีจำหน่ายที่ร้านขายยาแผนปัจจุบัน
ข้าวเกรียบกุ้งคาบี้เปลี่ยนโฉมใหม่เป็นเอบิเซน
ความอร่อยนี้มันช่าง
เอบิเซนอร่อยจริงจากกุ้ง ลองเลย
คาร์บี
All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ
สุขในแบบของโบต้องได้ลองอะไรใหม่ๆ กับยำยำจัมโบ้ซองใหม่นี่เลย เส้นเหนียวนุ่มลื่นแซ่บ สุขสไตล์ไหนก็ไปให้สุดได้ยำยำจัมโบ้สุขให้สุดสไตล์เรา
ไฮยีนพร้อมสู้ กลิ่นไหนก็เอาอยู่ ด้วยนวัตกรรม Scent Flip เปลี่ยนกลิ่นเหม็นเป็นหอมยาวนานไฮยีน Expert Care
ฉุกกี้ฉุกกี้แถมฟรี สติ๊กเกอร์ AR วีแบแบสุดน่ารัก มีให้สะสม 60 แบบ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้ อร่อยสนุกต้องโชกี้ชุกี้
ซื้อประกันรถ2บวกที่เงินชัยโย คุ้มครองนาน 2 ปีแถมพรบนาน 2 ปีผ่อน 0%นาน 24 เดือน จ่ายแค่เดือนละ 500 กว่าบาท สนใจซื้อประกันรถสแกนเลย หรือโทร 027777333
สูตรแล้วซิปเปิดจิบสัมผัสใหม่จากชาเขียวโออิชิหอมกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดผสานความสดชื่นจากชาเขียวแท้ น้ำตาล 0% มีคาเทชินและไฟเบอร์โออิชิกรีนทีกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโด
ใหม่โลตัสขนมรูปน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือหอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ลองดิ
ชีวิตถ้าไม่เริ่มสู้เปอร์เซ็นต์ชนะก็เป็นศูนย์ ไปต่อพุ่งสู่เป้าหมายด้วยใจเต็มร้อยยามาฮ่าฟินสีใหม่รับประกันนาน 5 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางถึง 31 ธันวาคมนี้
เจ็ดวิทย์อัจฉริยะพันใหม่กลับมารีดันความสนุกอีกครั้งเปิดประเดิมด้วยศึกสองโรงเรียนยักษ์ใหญ่เทพศิริปะทะเตรียมอุดมศึกษาที่ศาสตร์ความรู้ใส่กันแบบไม่ยั้ง
ฤดูร้อนหอไอเฟลจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
ถ้าเป็นโลหะเมื่อโดนความร้อนมันจะขยายตัว
เห็นแล้วตอบได้เลยครับ
พร้อมด้วยการปะทะไหวพริบอย่างดุเดือด
ฆาตกรที่ฆ่าเจ้าคุณปู่คือใคร
พี่หมุนเรื่องอะไรครับ
AB ค่ะ
ทดสอบตาบอดสี
ฆาตกรเป็นฮีโมฟิเลียก็คือเลือดไหลไม่หยุด
เอาคัตเตอร์ไหม
ออนได้ครับออนได้ครับ
เอาคัตเตอร์ไปทำอะไร เรียกวิธีการนี้ไม่ได้ค่ะ
เราจะมีการประมูล เริ่มการประมูล
หนึ่งครับหนึ่งหนึ่งครับสองครับสามครับ
แล้วโรงเรียนใดที่จะคว้าชัยในศึกครั้งนี้ ติดตามได้ในเจนวิทย์อัจฉริยะพันธุ์ใหม่ Presented by บางจากกรุ๊ปเริ่มอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนี้บ่าย 3:15 นาทีสัปดาห์นี้สนุกกันต่อกับบทเพลงสายโซเชียล ลูกทุ่งติดเทรนไม่ติดใจ
ก็มันบ่ทันเศร้าหัก เจ้ากะอย่าใจร้ายเอาแล้วแน่หัวใจคือมันสิเซเป็นแปลกๆแล้วแน่อกหักไม่กล้ามองผัวไม่กล้ามองผัวไม่กล้ามองผัว
และความรักระหว่างเพื่อนที่เพชรทั้งสามสีขอถ่ายทอดมิตรภาพผ่านบทเพลงในโจทย์ลูกทุ่งมิตรสหาย
เจอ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 มาข้าเกิดพ่อป่าบักนัดผู้หญิงเรียนไร
เรื่องผมเกมได้ไงครับจะว่าไงครับจับมันเรื่องอะไรครับ
พร้อมด้วยการมาของพี่ใหญ่ระดับตำนานจากเพชรสีน้ำเงินทรงกลดชามา
ไม่มีคนที่จะรู้ใจ
ความสนุกที่รออยู่และผลแต้มที่พวกเขาต้องการ จะตกเป็นของเพชรสีอะไร ร่วมรับชมและพิสูจน์ความมันได้ในเพชรตัดเพชร3สีซีซั่น3อาทิตย์นี้6 โมงตรง
สัมผัสถึงความนุ่ม สัมผัสความผ่อนคลาย
ลองโมเพดใหม่ ด้วยฝ้ายออร์แกนิกผ้าอนามัยที่ป้องกันการซึมเปื้อน และไม่ระคายเคืองผิว ด้วยส่วนประกอบจากฝ้ายออร์แกนิก แล้วคุณจะรักออร์แกนิก
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคาร
ฮะวันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด KFC ได้ไง ดิวผู้พันวันอังคาร 10 ชิ้น 199 บาท ถึง 24 ธันวาคมนี้
นักเรียนอย่าดื้อกับจานเข้าใจเป้า
ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ขอแนะนำสูตรเอ็กเพรสโซ่ roast สายเข้มต้องลอง โพรโพลิส พลัสเอ็กเฮิร์บสเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอ เมื่อมีอาการเจ็บคอใช้โพรโพลิสพลัสเอ็กเฮิร์บ